ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬ วันนี้มีโอกาสได้มาเที่ยวชมสวนทุเรียนของน้าหวังนะครับ ที่อยู่บ้านไทยเจริญนะครับ ที่เห็นนี้ก็คือทุเรียนที่ปลูกได้ประมาณ สอง เดือนนะครับ เขาปลูกในเดือนมีนาคม ขณะนี้เดือนเมษานะครับ ปรากฏว่าเรามาดูสภาพการเจริญเติบโตของเขาเป็นไปอย่างสวยงามมากครับนี่ครับ ยังสดใสเป็นใบ มันเป็นประกาย สิ่งที่น่าสังเกตก็คือเขาปลูกในลักษณะยกโคกนะครับนี่ครับเขาจะยกโคกขึ้นมาสูงนะครับ แล้วก็จะเอาแกล